บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบ ที่ข้าพเจ้านายพงเทพ กนกธรรมวิสิทธิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสกัจจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโลทะมานุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจหารันติเยภลิงตัสมาหิเนละคัตถะอปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขะยังวิลาคังอมตังปณีตังยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวานยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทัลละเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไหหะลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจัตุภิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติพุสัพปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหาวสัทธสนะสัมปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกินฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอภโปกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกาเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโพโสตัสสะปจิตตทายะอภพตาทิฏฐปทัสสะอุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะนะปะคุมเพยะถาพุสิตะเคคิมหานมาเส ปัทมัสมิงคิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหะโลอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติทีลายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนะมัสสามสุวัตถิโหตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนะมัสสามสุวัตถิโหตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนะมัสสามสุวัตถิโหตุ สัพพโลกวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเส สัตถิงภิกขุสหัสเสนะตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตังกิจภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยังอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิ โสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ คานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตังคานสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสคินาโมหคินา อาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตาลสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ กายโยอาทิตโตโพธพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติ จักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติสัทเทสปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ คานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาเนปินิพินทติคานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ ชิวหายปินิพินทติละเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ กายสมิงปินิพินทติโพธเพสปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติมนัสมิงปินิพินทติธัมเมสปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจาริยังกตังกรณียังนาปลังอิทัตตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยากะระณัสมิง ภัญญะมาเนตัสสะ ภิกขุสหัสสัสสะ อนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจลภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจลปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจลปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงละเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจลปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจลปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนา นิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญตะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญตะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญตะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคะตปัจจุปันนัง อาชตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตทัพพังยากาจิเวทนาอตีตานาคะตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตทัพพังยากาจิสัญญาอตีตานาคะตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตทัพพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคะตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาวะ เยทูเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตทัพพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคะตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตทัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาบลังอิทัตตายาติปชานาตีติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนเวยากาลนัสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ